นะครับดังนั้นสิ่งนี้นะครับอ่ะกลับมาของเราหมอลำหมอลำแพทย์ลำลุงพลมีบารมีครับลุงพลมีบุญมีบารมีของเขาและลุงพลวันเกิดทุกวันเกิดของลุงพลก็วันคล้ายวันเกิดลุงพลก็จะได้มีมีการอ่าคนที่ได้ก็เรียกว่ารัก คนที่ได้ประโยชน์จากลุงผลเขาก็จะอยากคืนสิ่งดีๆให้กับลุงผลบางคนเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่ไม่ได้ประโยชน์จากลุงผลเขาเขาไม่ได้มี YouTube แต่เขารักความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ความเมตตาผู้ใหญ่ใจดีจะได้บุญในเรื่องนี้ด้วยความเมตตานะะเมตตาสงสารแล้วก็ทำให้ผู้อื่นพ้นพ้นความทุกข์บนโลก คนที่ช่วยลุงพลแล้วก็ให้ลุงพลพ้นความทุกข์บนโลกได้ความทุกข์ในใจลุงพลก็พี่คลายไปเพราะว่าผู้ใหญ่จะดีหลายคนช่วยก็จะกลายเปว่าผู้ใหญ่ใจดีก็จะเป็นการเมตตากรุณามุทิตาผู้ใหญ่ใจดีไม่เคยอิจฉาลุงพลที่ลุงพลมีความสุขแต่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดพรอยยินดีกับลุงพลจิตใจเขาตั้งอยู่สูงมากนะครับมุทิตาจิตดังนั้นคนที่อิจฉาก็คืออิจฉานี่แหละครับ ขนาดผมยังยังเห็นว่าผมได้ประโยชน์จากลุงพลมากมายเลยในการมาเป็นยูทูบเบอร์มีช่วงหนึ่งที่ผมก็ได้ประโยชน์มากมายจากลุงพลส่วนการที่คนดูผมน้อยลงอะ่ะไม่เกี่ยวกับลุงพลลุงพลก็ยังมีอุปการะในการมีรายได้จาก Youtube ให้กับผมเหมือนเดิม ดังนั้นใครผมก็ไม่เข้าใจนะว่าใครที่ได้ไประโยชน์จากลูนมากมายกลับออกไปด่าว่าลุงพลเนี่ยภาษาเขาเขว่าอักตันยูไม่รู้คุณพ่อแม่พ่อแม่พวกเราต้องสอนครับว่าให้เป็นคนดีอย่าไปอักตันยูต่อคนอื่นใครเคยช่วยช่วยเหลือเราถ้าเรามีโอกาสก็ตอบแทนท่านคำสอนของพ่อแม่เราเป็นอย่างนี้ ผมจําได้ว่าผมติดติดแม่ไปทุกที่ที่ไปทําบุญในวันแบบเนี้ยมีจะมีพระเทศในงานออกพรรษาบ้างผมก็ต้องไปอยู่กับแม่ไปฟังพระกับแม่อาจจะแปลไม่ออกผมก็ได้ไประโยชน์จังลงนี้ดังนั้นการที่ลุงพลจะมีคนจ้างหมอลำแม่มีคนดิ้นใหญ่เลย ไม่แปลกครับมันไม่ไม่เจริญมันไม่เจริญในในโลกปัจจุบันของมันเพราะว่ามันเต็มไปด้วยความอิจฉาและถ้าลุงพลไม่ผิดแล้วพวกนั้นรู้ว่าลุงพลไม่ผิดพวกนั้นยิ่งตกนรกหมกไหมนะครับการกันแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษให้มีความทุกเนี่ยมันมันมีมันเป็นบาปนะครับมันเป็นบาปนะนะเดี๋ยววันที่ยี่สวันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีคนอาจจะถึงกับว่าครั่ง อจาจจะคลั่งนะก็ได้นะหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหครับผมไม่อยากนึกภาพเลยขอให้วันนั้นมันมาถึงนะครับขอให้วันนั้นมาถึงนะฮะส่วนวันที่สิบเจ็ดสิงหาก็จะมีคนนะครับขอบคุณมากครับผมได้ผมได้บัตรค่าเดินทางเหมือนกันนะที่นะครับพี่สละนะครับได้โทรมาบอก อาจารย์อาจารย์ได้ได้ที่นั่งหนึ่งที่นั่งนะอาจารย์จะไปไหมคือผมเนี่ยมันตรงกับบรรสอนนะครับผมถ้าผมลาลาสอนไปเดี๋ยวท,ยท้ายแล้วเนี่ยผมจะออกแล้วเนี่ยจะไปลาอย่างเงี้ผมว่าผมต้องทํางานในที่ทํางานผมอย่างเต็มที่ก่อนนะเขาอุตส่าห์ให้เวลาผมเพราะว่าผมลาออกเทอมนี้แต่ว่ามีบางอย่างมัน มันผิดพลาดก็คือการคำนวณเวลาผิดผมเขียนเวลาออกไปแล้วแต่ผู้บริหารและก็เพื่อนครูได้ช่วยกันนะครับแล้วทางผู้บริหารก็ยับยั้งผมเพื่อให้ผมเป็นไปตามขั้นตอนการทำงานมาให้มันครบวันเวลาครบอะไรเนี่ยแค่นี้ผมก็ขอบคุณทีมคณะผู้บริหารนะครับที่ยังไม่ยับยั้งวันวัน ใบลาออกของผมเพื่อให้ผมได้ประโยชน์ก็เลยเลยมาอีกหนึ่ง,งเทอมดังนั้นผมจ้องไม่ขาดไม่ลาผมจะต้องไม่ขาดไม่ลาตลอดเวลาที่ผมทํางานเวลาที่เหลือเนี่ยผมจะต้องไม่ขาดไม่ลาผมต้องทําให้เขาอย่างสุดความสามารถนะครับดังนั้นผมก็เลยไม่ได้ไปนะต้องขอบคุณต้องมีผู้ใหญ่ใจดี มอบที่นั่งให้ผมแน่เลยสาธุขอให้ผมก็เลยให้พี่สลับบอกว่าเอาที่ของผมเนี่ยเอาที่นั่งของผมเนี่ยไปหาสั้นหาคนที่ที่จะไปร่วมงานวันเกิดลุงพลได้เลยผมก็ให้สิทธิ์ไปเลยนะครับพี่สลัก็ขอบคุณครับอาจารย์เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับที่ของผมเนี่ยจัดคนนั่งไปแทนเลยเพราะผมขาดลาไม่ได้นะเพราะว่าเป็นวันที่ผมที่ผู้บริหารเขาเขายับยั้งวัน ของผมไว้ไงนะครับนี่แหละครับคุณเมตาครับไม่อคฆาไม่พยาบาทตอพุทธตอใดๆนะครับกรุณาคืออภัยทานอานะครับขมากรรมมุทิตาก็คือมีจิตเป็นปกติมีจิตสมาธิยอมรับความเป็นจริงนะครับแล้วก็อุเบกขาก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นครับมุทิตาจิตนะครับก็คือ เราพรอยินดีกับคนที่ยินดีเนี่ยอ่ะพรอยินดีกับคนที่กาลังมีความสุขเวลาเราเห็นลุงพลยิ้มแย้มแจ่มจใสทําไมท่านจึงยิ้มทําไมท่านจึงมีความสุขในหัวใจครับนั่นแหละครับท่านจิตกาลังจเจริญมุทิตาจิตอยู่ตอนนั้นจิตท่านสูงมากจิตพรหมนะครับจิตพรหมนะจิตเมตตาคือจิตพรหมพรหม,มิหารสี่มีชั้นของพรรมที่ ตอนเสียชีวิตเนี่ยความคิดของเขาเนี่ยไปตั้งอยู่ในเมตตากรณุณาุทิตาเนี่ยให้ผลเลยนะนะครับนะขอบคุณมากนะฮะคุณคุณต่างดาวนะครับคุณนุ่มสุพรรณนะคุณวันนี้ก็เลยได้พูดหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเองบ้างต้องขอไปนะฮะต้องขอไปที่ได้ยกเรื่องตัวเองมาพูดให้ท่านฟังนะครับหวังว่าท่านคงไม่ไม่ลำคาญเนาะ กว่าจะวนมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ได้ต้องบนใช้กรรมขนาดไหนใช่ครับโอ้โหสมแล้วครับเอฟซี FC พอตอมีสุตตะมีความรู้ไปในทางกุศลลุ้นล้วนเลยนะโอ้ลุงพลเอ้ยสมแล้วนะฮะที่ฝั่งเราเรียกว่าสายบุญน,นะฮะมันไม่ง่ายนะครับที่พวกเราจะมารู้จักกันแบบนี้นะครับไม่ง่ายเลยนะครับผมนะะเรามารู้จักกันเพราะลุงพล ป้าแตนอ้าวนี่อีกขยับหนึ่งนะครับที่เรามารู้จักกันเพราะเรามามีธาตุเดียวกันแบบเนี้ยนะครับทําให้เรามารู้จักกันนะครับคุณอธิการนะครับรติดตามค่าจานนะครับขอบคุณมากครับจริงๆผมอยากประวัติศาสตร์ของผมเนี่ยผมรอดตายมามากมายไม่พูดดียวาเนนะนะครับแล้วเรามามีรู้จักกันอันนี้ก็ พวกเราก็ดีใจแล้วครับมารู้จักกันเนาะนะครับคุณสมชายสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับนะครับหกร้อยเไลค์นะครับสองไลค์วันเข้าพรรษาด้วยเนาะนะครับแล้วก็มาพูดแบบไม่ได้เคร่งเครียดมากนะครับเพราะว่าจิตใจพวกเราต้องสูงขึ้นสูงกว่ามนุษย์ยิ่งดีจิตใจเราต้องสูงเท่ามนุษย์กับสูงกว่ามนุษย์นะจะเป็นการดีสมกับการมาอยู่ในภพภูมิที่สูง นะครับภพบภูมิที่สูงคือมนุษย์และเทวดาผู้พทธองค์ถ้ายังไม่ปริน,นิพานผู้พทธองค์จะเกิดตายเกิดตายอยู่ในสองภพนี่แหละครับคือมนุษย์และเทวดาเป็นภพที่เจริญเป็นภพของผู้มีบุญบรารมีไม่ต่ําลงไปข้างล่างคือเปรตกําเนิดเรนชานมากมายนะครับแค่กํา,านเนิดเรนชานนีก่ก็โอ้โกหกําเนิดเรนชานในน้ําเกิดในน้ําตายในน้าก็มีกําเนิดเรนชานที่เกิดอยู่ในบกก็มี เกิดแบบครึ่งบกครึ่งน้ําก็มีหรือจะเรียกว่าแบบมีปีกไม่มีปีกก็มีหรือจะเราจะเอาง่ายๆครับเดรัชานที่ไม่มีขาเดรัชานที่มีสองขาเดรัชานที่มีสี่ขาไม่มีสามขานะเดรัชานที่มีหกขาเดรัชานที่มีมากขาส่วนพวกอยู่ในน้ําก็ไม่มีขาอยู่แล้วก็คือไม่มีขาเดรัชานไม่มีขา ถ้าจะนับเดราชานนะครับพวกเขาเคยเป็นมนุษย์ทั้งนั้นแต่ตอนเป็นมนุษย์ทํากรรมบาปอะไรที่แล้วแต่เดราชานกลุ่มไหนที่ศูนย์พันแสดงว่าระบบกรรมอันละเอียดเนี่ยชนิดที่ว่ากรรมที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เหล่านั้นน่ะได้หมดไปอะ่ะเเรียกว่าศูนย์พันนะครับ แต่ยังมีสัตว์อีกมากมายเต็มไปหมดตั้งแต่เด็กๆที่มีชีวิตอยู่นะครับจนถึงขนาดใหญ่อย่าไปเกิดเด็กขาดนะครับต่อให้บอกว่าจานแล้วหมาที่คนรวยเลี้ยงล่ะนั่นคือเหตุที่เขาแทนที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ขึ้นไปสูงกับมีเหตุทางใจบางอย่าง ทำให้เขาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ว่าหมาก็อยู่ใกล้มนุษย์แล้วละ่ะนะครับได้ความรักจากมนุษย์มากขึ้นมนุษย์ได้เอาไปให้อาหารเอาไปรักษาให้ที่อยู่ที่ดีแต่ตลอดชีวิตเขาไม่สามารถบรรลุทำได้เขาจะดีขนาดไหนเขาก็ไม่ไม่เข้าใจทมแต่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องเข้าใจทำสามารถสูงขึ้นได้เทว์อาหมาแบบนี้ก็แค่ การอยู่ของเขาก็ดีนะครับเพราะว่าบุญบุญเดิมเขาเนี่ยเขาทําไว้ในการให้ศีลอ่ะทําบุญทําทานไว้เนี่ยอ่าให้เช่นถ้ามีการรักษาคือไปช่วยทําบุญเกี่ยวกับการรักษาคนอื่นช่วยเหลือชีวิตคนอื่นเวลาเขาตกตุ้กตุ้กได้ากในการเวลาเขาเจ็บป่วยเจ็บไข้สร้างโรงพยาบาลจาก่วิธีนี้มันก็จะออกมาว่า หนึ่งท่านได้มีที่อยู่ที่ดีๆมีคนเลี้ยงดูมีคนรักษาท่านเมื่อป่วยเจ็บป่วยแม้แต่ท่านเป็นมันเป็น,เป,นเป็นสุนัขเป็นแมวกรรมเก่าที่เคยทําแบบเนี้ยมันส่งผลให้กับท่านในรูปแบบของเดรัจฉานก็คือ,อ,อมีคนมาดูแลท่านเคยเห็นหมามหมาข้างถนนนะหนังกลับจะตายแล้วจู่ๆมีคนไปเห็นเขา แล้วเขามาดูแลรักษานั่นคือกรรมกรรมดีมันเพิ่งมาส่งผลถึงสุนัขตัวนั้นที่เขาเคยทํามาตอนเป็นมนุษย์ในสุดชีวิตเขาก็ฟื้นมามีคนดูแลบั้นปลายชีวิตเขาตายโดยมีมนุษย์คอยปลอบสุนัขกับหมาเนี่ยมันจะรักเจ้าของใช่ไหมฮะเมื่อมันเห็นเจ้าของมันจะดีใจกระดิกหางใช่ไหมฮะแต่ถ้าตอนตายเนี่ยหมาที่มีเจ้าของจะถูกเจ้าของ ให้เห็นกันดีกหางมันก็มีความสุขมันแล้วก็ร่างกายตายไปแต่ถ้ามาข้างถนนซวยหน่อยครับตายด้วยความโหหดร้ายโอดควรไม่มีความสุขนะครับขับแขนใจตายไปของเขาก็จะไปในทางที่ไม่ดีต่อ,อ,อพระองค์ตรัสนะครับวันพระเนาะผมยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอให้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้ามันเป็นส่วนทำให้ท่านได้ มุมมองที่เป็นกุศลของให้เป็นบุญของพวกท่านสาธุพรามท่านหนึ่งนะครับพรามเนี่ยท่านจะช,ชอบในการเอาเครื่องเส้นต่างๆแล้วก็มาอย่างนี้ใช่ไหมพวกพรามใช่ไหมครนานั้นะพรามนี้นะครับได้เห็นพระพุทธเจ้าดําเนินมาท่านก็เลยอยากถามว่าข้าแต่พระองค์พวกพราม์อย่างพวกเขาเนี่ย ชอบทําบุญอาจชอบในการเส้นไหว้ต่างๆเนี่ยให้กับผู้ร่วงลับไปแล้วเนี่ยอพระองค์ที่มียานอย่างนู้นเนี่ยพระองค์ตอบได้ไหมว่าสิ่งที่เขาทําอยู่เนี่ยมันไปถึงญาติพี่น้องที่ตายไหมทูุตธองกฎคุณสมบัติของผู้เจ้ามีอยู่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องบางครั้งถ้ามีผู้ทูลถามเนี่ย ต้องปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นผู้เจ้าจึงรอคนสนทนาธรรมผู้เจ้าจะไม่เดินไปก็ชี้ว่าอันนี้ไม่ถูกอันนี้ผิดสำนักนั้นสอนผิดุทธเจ้าไม่ทำต้องให้ใครมาสอบถามธรรมแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับทางทางไปแห่งการเบื่อนหน่ายแต่คุณสมบัติของพุ้โองค์คือผู้โเจ้าทุกพระองค์นะครับถ้ามีการทูลถามเรื่องใดต้องจอต้องตอบ แต่ถ้ามันมีเหตุนะครับว่าถ้าพระองค์สอบถามแล้วสามครั้งแล้วพระพุทธองค์ไม่ตอบเนี่ยห้ามถามครั้งที่สี่นะครับในวงของสาวกพุทธญานี่จะรู้นะครับถ้าทูลถามแล้วพระองค์เงียบสามครั้งเนี่ยถ้าครั้งที่สี่พระพุทธองค์จะจะลุกแล้วก็เดินออกไปอาจจะมีอะไรบางอย่างที่พระองค์ตอบไม่ได้พระพุทธองค์ก็ตอบ ตรัสตอบพรามว่าเป็นทั้งฐานะและอัฐนะฐานะคือเป็นไปได้อัานะคือเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้เนาะมาฟังนะนะครับพรามก็สงสัยต่อว่าอัานะคืออะไรก็คือเส้นไหว้ไปแล้วถ้าญาตทพี่น้องที่ตายไปเนี่ยเขาไม่ได้เกิดเป็น อ่ถ้าเขาเกิดเป็นมนุษย์ะทุทไล่ตั้งแต่สูงสุดถ้าญาติพี่น้องของท่านเกิดเป็นเทวดาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านเส้นไหว้อยู่เนี่ยมันจะไม่ถึงเขาเพราะว่าเทวดามีอาหารของเทวดาเทวดาจะไม่มาบริโภคอาหารหยาบในเมืองมนุษย์ไม่ได้ถ้าญาติอันนี้ก็เป็นอาถารนพะ์ถ้าญาติของท่านที่ตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นมนุษย์อีกสิ่งที่ เส้นไหว้หรืออุทิศให้เนี่ยก็ไม่ไปถึงญาติเหล่านั้นที่เป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มีอาหารของเขาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ไปไม่ได้ไปส่งผลก็เป็นอาถรรพนะต่อมาถ้าญาติของท่านไปเกิดเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานส่วนมากก็จะมีอาหารในภพของเขาเช่นถ้าเกิดเป็นงูงูคงไม่มากินข้าวของท่าน ที่ที่อุทิศไปเกิดเป็นเสือเป็นช้างมันคงเขาคงไม,ไม,ไม่มากินสิ่งที่ท่านอุทิศให้ก็เป็นอาถารนะไปเกิดในนรกญาติของท่านไปเกิดในนรกในนรกก็มีอาหารของเขาตามบาปตามเวรของเขาไม่สามารถมาได้สิ่งที่ท่านอุทิศให้ก็เป็นอาถรรพณะ ที่มีฐานะอันนึงก็คือผู้พระองค์ตรัสว่าต้องเป็นเปรตถ,ถ้าญาติพี่น้องตายไปแล้วเป็นเปรตจึงจะรับสิ่งที่อุทิศให้ได้ในเปรตมีอาหารของเปรตแต่ก็สามารถรับอาหารจากญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกันที่อุทิศให้หรือคนทั่วไปที่เขามีเมตตาในการอุทิศให้สิ่งต่างๆ ได้มารับกินอันนั้นจะได้โอ้โหนะครับทีนี้พรามก็สงสัยว่าเออถ้าญาติเขาไม่ได้เป็นเปรตล่ะเพราะพระองค์บอกว่าเปรตเท่านั้นจะรับได้แต่ถ้าญาติของเขาไม่ได้เป็นเปรตล่ะแล้วสิ่งที่เขาอุทิศเนี่ยใครจะรับพระองบอกว่าตลอดการยาวนานเนี่ยพวกเราเคยมีญาติพี่น้องอาจจะยังมีญาติพี่น้องที่เป็นเปรตอยู่ เราอื่นไม่ใช่พึ่งมาเกิดตอนนี้เราอื่นที่เราเคยเกิดมาก่อนแล้วก็เขาเป็นพี่น้องเราก็ยังเป็นเปรตอยู่ก็ยังมีพระองค์พระรูปตัองบอกว่าญาติเราอื่นก็ยังเป็นเปรตอยู่ก็มีสแสดงว่าเปรตเยอะมากโอ้พรหมามก็เข้าใจแล้วครับก็เลยไปเลยครับพรหมามก็เลยบอกว่าพระรูปตัองก็บอกว่าแต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นฐานะ ที่ได้พระรามก็สงสัยว่ายังมีฐานะอีกเหลยผู้ดวงบอกว่าคนอุทิศแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทายกก็หมายก็ว่าถ้าท่านอุทิศไปแล้วไม่มีใครรับเลยจะรับหรือไม่รับคนที่ทําแบบเนี้ยก็จะได้มีฐานะที่จะได้ส่วนบุญนี้ด้วยเพราะว่าท่านได้แสดงเมตตาอยากให้ญาติพี่น้องได้อิ่มได้กิน การทําแบบนี้ทําให้คนที่ทําแบบเนี้ยอุทิศไม่ว่าจะเป็นให้ใครไม่ว่าจะเป็นทําทานใส่บาทยิ่งได้บุญเยอะหรือช่วยเพื่อนมนุษย์ให้ได้กินได้อยู่ได้อะไรเนี่นะฮะหรือช่วยสัตว์แม้แต่น้ําล้างหม้อหม้อข้าวนะที่จะเททิ้งเนี่ยเอาน้ําล้างหม้อแล้วก็เทที่จะจะเททิ้งเนี่ยเก็บเออเทไปดีกว่าเผื่อให้มีสัตว์เลี้ยได้กินพระอุทธองค์ยังบอกว่ายังเป็นทางมาแห่งบุญ แค่น้ําล้างหม้อเทเออกไปเนี่ยหวังว่าเศษอาหารจะมีสัตว์เล็กๆมดอะไรได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญพระองค์ก็บอกว่าทีา่ทายกทําอยู่ที่พรามทําอยู่เนี่ยท่า,าคนทํานี้ก็จะมีพรอยได้บุญเรื่องนี้ด้วยในการเมตตาให้อาหารอยากให้อาหารผู้อื่นพระองค์ก็บอกว่าถ้าคนเหล่านี้ตายไปแล้วไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ แต่ถ้าเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานเราอื่นเช่นเป็นเกิดเป็นช้างมาก็จะกาลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทําอยู่จะส่งผลในลักษณะของสัตว์เหล่านั้นเช่นเกิดเป็นช้างช้างไปอยู่ที่ไหนก็จะมีอาหารของช้างอุดมสมบูรณ์จะเกิดเป็นอะไรก็จะมีอาหารของเขาอุดมสมบูรณ์ผลจากการมีเมตตาอุทิศสิ่งเหล่านี้ให้คนอื่นอยู่เรื่อยๆตอนเป็นมนุษย์เนี่ย แมนไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แต่เกิดเป็นช้างม้าวัวควายหมูหมากาไก่เขาก็จะไม่อดอยากเออนะครับถ้าไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกเนี่ยไม่รู้เลยนะครับมันจะส่งผลของเขาไปเรื่อยๆไม่ต้องเสร็จทําไปเถิดที่มันเป็นส่วนแห่งบุญช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นบุญของเขาไปด้วยเพราะว่าการกระทําของเขานี่คือการกระทําด้วยใจ เมตตาต่อคน,คนอื่นอย่าให้คนอื่นอิ่มสองกรุณาคือออกเงินออกทองไปซื้อของให้สามก็คือพอยินดีเห็นเขาได้ของขวัญของอะไรแล้วล้วพอยินดีมีความสุขมันเป็นบุญไปด้วยต่อให้เขาไปเกิดใหม่แล้วดันมีอะไรผิดพลาดทําให้เขาไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เทวดาเลยไปเกิดเป็นเนราชานเราอื่นเนี่ยเขาก็ยังมีอาหารแต่ถ้าเกิดเป็นพระองค์พระองค์ ตรัสให้เหมือนสัตว์ที่ไม่ได้เคี้ยวกืนกินกันนะฮะเช่นเกิดเป็นช้างม้าวัวช้างเนี่ยพระองค์ยกตัวอย่างช้างก็คืออาหารของเขาคือพืชพันธุ์ใช่ไหมฮะอุดมสมบูรณ์มีกล้วยมีอะไรที่ช้างชอบอะ่ะอาหารของเขาจะอุดมสมบูรณ์ไปทุกที่เพราะว่าบุญนี้ส่งมานะครับบุญกลับ พระอ,องค์ไม่ได้ยกตัวอย่างว่าคนเหล่านี้ที่ทําแบบนี้จะต้องเกิดเป็นงูเป็นสัตว์ที่เคี้ยวกืนกินนะอันนั้นคือบาปอยู่ด้วยบาปเคี้ยวกืนกันผู้อื่นกินอยู่ด้วยบาปนะครับแต่ถ้าสัตว์ที่กินพืชพันธุ์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะค่อยๆปรับเลเวลก็ได้ครับถ้ายังกินเคี้ยวกินกินกันเนี่ยจูจ่ๆจ,จะเกิดมาเป็นมนุษย์เลยไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาชดใช้บาปกันกันอยู่เนี่ยนะครับนะครับ โอ้โหนะข้อสิ่งที่ผมได้นำำําคํำุูธเจ้ามาแสดงเนี่ยถ้ามันเป็นส่วนทําให้ท่านเห็นอย่างหนึ่งอย่างใดที่เป็นธรรมนะครับก็ขอให้บุญนั้นเป็นของท่านทั้งหลายด้ยเถิดสาธุนะครับพูดไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับขอบคุณมากเลยเฮ้เนีผมได้เจ็ดร้อยห้าสิบหกไล้์นะครับขอบคุณมากครับวันพระนอวันข้นาพรนษาพูดในเรื่องอื่นๆที่